สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับเมื่อคืนบอสบอยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยเล่นอยู่ที่โคราชก็ถือว่าปลอดฝนไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเรียบร้อยถึงเต้ยลาแต่หลังจากช่วงเต้ยลามานะครับ <laughs> บอกเลยว่าบอสบอยก็ได้พูดคุยกับทีมงานแล้วก็ที่สำคัญ มีเลขเด็ดให้ด้วยนะครับไปฟังเลยว่าบอสบอยนะครับให้เลขเด็ดอะไรในงวดนี้นะครับ
เมื่อนี้300กิโลกันบ่ถือว่าไกลนี่มันสิมีงานปกติตะกี้400กิโลก็มี เมื่อนี้300กิโลก็ถือว่าอยู่ในปานกลางแต่ว่า เด็กๆเวลาที่เราลงรถบัสจอด ให้เฮาเฮ็ดธุระเฮาเอิ้นหมู่เฮาพร้อม มันจังสิได้ลงพร้อมกันแล้วมันสิได้ไปพร้อมกัน แล้วก็เช็คเพื่อนที่อยู่ข้างๆในเบื้องต้นคือกับฝากคนขับรถเราว่าเช็คเด็กหน่อยก่อนเดินทางแต่ว่า บางเทื่อมันคนส่วนหลายกับคนผู้เดียวเนาะคนขับรถมีผู้เดียวตาอาจสิแนมบ่เห็นเหมือนทุกคน เขาก็ต้องเบิ่งเอาเพื่อนตัวเองว่าครบขึ้นรถหรือยัง ยามนั้นมันจังสิบ่ได้ว่ากับกันว่าคนขับรถบ่ท่าแล้วในส่วนตัวเราเนี่ย เวลาไปทำธุระไปเข้าห้องน้ำหรือไปซื้อของเซเว่น ไปกินเขาเสียก็ต้องทำเวลาบ่แม่นบ่มีธุระอีหยังหรอกไปย่างเซินอยู่กับบ่แม่นนี่ลูก เราต้องโฟกัสที่รถนะครับเพราะว่าเขาไปรถส่วนร่วมคือถ้าต่างคนต่างช้าแล้วมันก็ไม่ถึงงาน ไม่ได้โชคดีกันทุกคนเด้อ
จ้า
อย่าซื้อผู้ละหลาย
ตัวไหนค่ะ
ฮะ
ตัวไหน
76 76
โอ้ย